ดาวรุ่งสุนัขดาวรุ่งตัวร่างใหญ่อย่างอนันต์บัวแสงลงมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมีส่งศิวกรแสงวงลงมานะครับที่เหลือก็ ตัวสภาพนักกีฬาของทั้งสองทีมครับเกมเริ่มเจ้าถิ่นหลังสามคนคือแมตต์สมิธปวินวัฒน์แล้วก็เจษฎากรนะครับสำหรับบางกอกกลาสบอลยาวๆเปิดมาแล้วคายบี้เจอบอลพอดีคายบี้เบียดอยู่แล้วยิงขวา หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหสองนาทีแรกบางกอกกลาสได้ประตูออกนำเร็วครับบอลกระดอนพื้นเลยครับแล้วคายบี้ใช้เหลี่ยมโอ้โหเบียดกับเกมรับของสมุทรปราการแล้วยิงล่อเป้าใส่วัชรพลบุญชื่นหมดสิทธิ์บุญชั้นนะครับหมดสิทธิ์รับนะครับ
ไหลกันไหลปลิวเลยนะครับกองหลังเจอทางด้านของลาสลัสแคมบี้ชนเข้าไปครับ โอ้โหนำเร็วปี๊ดเลยครับนาทีที่สองเท่านั้นเองนะครับขึ้นนำแล้วครับ แชมป์เก่าเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
บอลยาวๆแล้วเล่นกับบอลยาวได้ดีครับดูลวดลายของอนันต์นะครับอนันต์เปิดเข้าในแล้วถึงคาอิบี้ดูดคืนจะแปะคืนแล้วยิงซ้ายติดบล็อกโอ้โห อาจจะมีตัวบล็อกแล้วเจ็บแล้วครับสมุทรปราการว่าเป็นซ้ายของศิวกรครับ
ดูครับสูงใหญ่แต่ครองบอลใช้ได้ครับ ตรงนี้เนี่ยตั้งกลับมาให้สั้นไปนิดนึงครับ ตั้งสั้นแบบนี้นี่บอลมาพร้อมเฝือกเลยครับ
ครับคืนหลังกลับมาครับปวีณวัฒน์มองยาวบอลยาวๆของ บี จี เกมนี้อันตรายเหลือเกินครับโอ้ยเกือบได้ว่าอนันต์ไปไปหยุดวิ่งนิดนึงครับโอ้โห วัชรพล ปักหลักอยู่บนเส้นนี้แทบไม่ได้ครับโดนบอลยาวๆของ บี จี หลายหนนะครับ
ดูนะครับ อือหือก็โอเคครับ
เงยหน้ามองครับพาขึ้นมาเองจอมส่องไกลนะครับมาแล้วโอ้โห อย่าได้เผลอเชียวครับว่ามีพื้นที่ไม่ได้เหมือนกันนะครับปวินวัฒน์บุญยงนี่
เป็นตัวเล่นลูกนิ่งที่ดีและเป็นตัวยิงไกลที่หนักมากอีกหนึ่งคนนะครับ
สุภชัยมองและข้ามเลือกโยงโยงอย่างอนันต์ดูดลงได้ดูดแต่หลักไม่ดีอนันต์ไม่ได้ครับโดนหัวทิ้งเอ้าโอ้โหเกือบไป บอลมาโดนไคบี้ว่าดีว่ากระเด้งกลับมาแล้วไม่ตรงปากประตู โอลานเข้าซ้ายเปิดบัตโอ้โหจะเลือกตาวเล่ครับ ยังมียิงสวนตรงนี้มา เอาครับเริ่มได้เรื่องเหมือนกันครับได้จบด้วยซ้ายของอานนท์
โอ้ชุดนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสที่จบได้น่ากลัวทีเดียวนะครับ อานนท์พระสงฆ์ครับโอ้โหขึ้นมาเติมถึงนี่เลย ทำเป็นเล่นไปนะครับมากอกคลาสเมื่อสักครู่นี้นี่เข้าบอลกันไม่ขาดนะครับสกัดกันไม่ดี เกือบจะโดนลงโทษหนักๆแล้วครับ เข้าซ้ายครับยิงเลย
ขยับแล้วดีดเข้าในครับ เจษฎากร ณรงค์ ณรงค์ลองยิงไกลดูครับบอลไม่ตรง
กดดันจากการยิงไกลนะครับทางด้านของณรงค์
ณรงค์ ตักมาซ้ายที่ว่างๆตรงนี้สุภชัย สุภชัยเปิดอีกหนหนึ่งครับไม่แม่นโอ้โหเอาปลอดภัยครับมงทิ้งออกหลังไปเลยครับอานนท์พระสงฆ์
ต้องระมัดระวังนะครับตอนนี้เนี่ยเวลาจะหมดอยู่แล้วนะครับโดน สองศูนย์ นี่ถือว่าเรื่องลำบากมากโยนมาแม่นยำทีเดียวนะครับมาที่สุภชัยแล้วดูครับจังหวะหยอดกลับเข้าไปเนี่ย ดีด้วยยังให้เสียงกันดีอยู่นะครับ
ที่สมุทรปราการสองสิงห์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบางกอกกลาสในช่วงครึ่งหลัง สี่สิบห้า นาทีที่ผ่านไปในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเป็น บี จี บุกมานำ หนึ่งศูนย์ นะครับ ได้ประตูเร็วจากไคมบี้ครึ่งหลังโอ้โหออกสตาร์ทมาว่าได้ลุ้นจบสกอร์เร็วเลยครับจากศิวกร
ถ้าเกิดว่านับกันเฉพาะตัวใหม่ตัวที่ไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามแล้วลงมาในวันนี้ของทางด้านบางกอกกลาสถือว่าศิวกรทำได้โดดเด่นทีเดียวนะครับ บอลเด้งขึ้นพอดีด้วยครับอาจจะยิงยากนิดหนึ่ง
เล่นสั้นครับณรงค์ เล่นกับสุภชัยณรงค์มุมกว้างขึ้นหน่อยณรงค์ตากโค้งมาโอ้โหปวินวัฒน์
โอ้โห
ว่ามงให้ข้ามคานดูจะยากกว่าครับโอ้โหเจ้าตัวมงข้ามเฉยเลยครับ
บอลโค้งมาที่เสาไกลนี่รอเรียกว่าแหมแค่ตั้งคอรอหม่งให้มันเข้ากรอบนี่ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่แต่จังหวะบอลไม่พอดีกันครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีล้ำหน้าแน่นอนครับยืนก่อเส้นอยู่แบบนั้นแล้วโอ้โหแต่จริงหม่งยากครับลูกนี้หม่งยาก
ใช่ครับ
บอลมันฮุกใส่ตัวด้วยนะครับ อาจจะขึ้น
คืนหลังครับ โอลาน ตาเร่ ออกบอลเร็วชิ่งเร็วมากขึ้นตาเร่เข้าซ้ายซ้ายแล้วยิง ขึ้นมาชุดนี้ ได้น้ำได้เนื้อเหมือนกันครับของสมุทรปราการ
เริ่มจะใกล้เคียงมากขึ้นนะครับแม้ว่าจังหวะสุดท้าย อาจจะยังไม่สร้างความหนักใจเท่าไหร่ครับให้กับ บี จี แต่ก็กองหลังเริ่มจะไม่ประมาทแล้วนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ส่องบ่อยๆชักใกล้เคียงนะครับ
อืมฉกมาได้แล้วดูอนันต์บัวแสงควบแล้วครับอนันต์ติดเครื่องอนันต์ฝากคายบี้บอลมันจังหวะไม่ได้ครับมาโดนฉกโดยสุริยาแต่คายบี้ยังได้อยู่ คาอิมบี้คืนหลัง ณรงค์พีรพงศ์ขอแล้วครับเข้าขวาแล้วยิงมาเอา กะกดให้เสียบโคนเสาครับบอลไม่ตรง
โอกาสก็เริ่มมามากขึ้นนะครับมาจากหลายทิศทางจากหลายระยะด้วย ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไหลมาตรงนี้เนี่ยกดเลยครับแหมจังหวะสุดท้ายบอลมันดูจะห่างเท้าไว้หน่อย เท้าหลักสุดไปก่อนแล้วด้วยนะครับ
สุภชัยครับโอ้โหแล้วยกให้กับอนันต์อนันต์บอลตกเป็นใจด้วยสกิดได้เพื่อจะสองต่อศูนย์โอ้โห ศักดิ์สุริยากุลพลเมืองครับสกัดได้ ศิวกรมานี่มาปลอบเลยครับกะแบบนิ่มๆแล้วครับแต่ไม่ได้ครับ
โอ้โหนี่คือกาประมาณแบบว่า เข้ากับเข้าอะครับ <laughs> โอ้แต่สุดท้ายไม่เข้าได้ครับจังหวะตรงนี้เดียวๆกับ กองหลังนะครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ ไปกาจังหวะผิดเองครับบังก็บังไม่ดีนะครับดุดเลยครับ แต่ก็ถือว่าเขาเองกลับมาแก้ตัวได้นะครับทางด้านของศักดิ์สุริยัน ศักดิ์สุริยานะครับดูครับโอ้โห
โยกแล้วคืนครับพีรพงศ์ ขวาขยับดึงเข้าซ้ายลองยิงไกลครับติดเซฟตัวซ้ำ ยิงขวาโอ้โห หลุดเสาแรกนิดเดียวครับจังหวะซัดของวสันต์โฮมแสน
โอ้โหแต่ว่าตรงนี้นี่แม่ด้านในมีเพื่อนรออยู่เหมือนกันนะครับแต่จังหวะสุดท้ายนี่วสันต์เลือกยิงเองครับ แล้วน่าเสียดายตรงที่มันเหินข้ามคานไปเยอะครับ ดูนะครับยิงตรงนี้น่ากลัวครับพีรพงศ์บอกแต่ให้ตรงกลางไม่ได้ครับล้ำหน้า จะให้ต้องให้ตัวอย่างไคมบี้นะครับที่ยืนห้อยอยู่
ดูเกมของ บี จี ทางขวาเจษฎากรสุดเส้นเดี๋ยวบอลกระดอนครับบอลไม่มีคนเดียว สองศูนย์ ครับ เอาจนได้ครับความใหญ่ของอนันต์บัวแสงครับโอ้โหมงคนเดียวเลยครับ
อืมลูกนี้นี่ ต้องวิ่งมาขอบคุณรุ่นพี่หน่อยครับ ถือว่าเป็นประตูที่ไม่ยากเย็นอะไรเลยครับขึ้นมาเติมด้านขวาเวลาเยอะมากนะครับ มีเวลาแต่งตัวโยนเข้าไปเนี่ยตัวประกบค่อนข้างห่างไปหน่อยครับ สุดท้ายเสร็จเลยครับอนันต์ เกรงคอรอโมงสะบัดสบายเลยครับ อืม ด้านข้างเตรียมจะเปลี่ยนตัวที่มีสปีดบอลเร็วๆลงมาอีกหนึ่งคนนะครับ
ดูบอลของสมุทรปราการเปิดเข้าในมาต้องลองแล้วครับโบอัส หลุดกรอบ
นี่จะว่าเป็นประตูนะครับไม่ล้ำหน้าครับแล้วดูโอ้โหยืนห่างมาก โอ้โหไม่รู้ยืนดักหรือยืนประกบตัวครับบาบ้า ห่างสักสามหลาได้ครับ ดูครับ ไม่เข้าไม่ได้แล้วครับลูกแบบนี้
บดินทร์ย้อนกลับมาที่สุภชัยครับตั้งป้อมมีเวลาแล้วครับเปิดพุ่งมาเสาแรกสะบัดคนเดียวบอล
ได้แล้ว
ดูยังไงครับเติมมาสูงโอ้โห ป่งไม่ตรงแมตต์สมิธ จะเอาฟาวจากบาบ้า
คือตรงนี้เตะสูงมากครับ
ผู้สินเฉยๆครับ โอ้ยให้ให้เป็นเตะมุมให้เตะมุม
เตะมุม ไม่ล้ำหน้านะครับ แล้วโอ้โห โอ้ตรงนี้จริงๆให้ได้เลยครับ
ติดแมตต์สมิธแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเกมฟุตบอลช้าง เอฟเอคัพสองพันสิบห้าครับ สมุทรปราการสองสิงห์ เอฟ ซี เปิดบ้านแพ้ให้กับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ไป ศูนย์สอง ครับ
สองประตูมาจากคู่กองหน้าเลยนะครับประตูแรกมาเร็วจีเลยครับลาซาสไกรบี้นาทีที่สองนะครับส่วนครึ่งหลังแล้วครับเป็นทางด้านของอนันต์บัวแสงนะครับทำได้สองประตูต่อศูนย์ครับพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายเส้นทางในการป้องกันแชมป์ยังเปิดกว้างสำหรับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ครับ
ครับยังมีเกมบิ๊กแมตช์ในรอบนี้รออยู่คู่ สิบแปดนาฬิกานะครับที่บุรีรัมย์เล่นกับแบงคอกนะครับติดตามการถ่ายทอดสดได้ต่อทาง True Sport สอง ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับเราสองคนนะครับคุณบรรสิทธิ์วิเชียคุปกับผมธีริบรรณษาต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ